ผมชื่อคมครับ เรื่องราวของผมมันไม่ใช่เรื่องของคนเลวโดยสันดาน หรืออย่างน้อย ผมก็พยายามบอกตัวเองแบบนั้นมาตลอด มันเป็นเรื่องของผู้ชายจนๆ คนหนึ่ง ที่เคยมีความฝัน มีความรัก และพยายามทำทุกอย่าง เพื่อจะหนีไปจากความลำบาก แต่สุดท้าย ผมกลับเป็นคนที่ทำลายทุกอย่างด้วยมือของผมเอง ผมเกิดและโตที่บ้านนอก ชีวิตที่เห็นมาตั้งแต่เด็กคือความจน คือการทำนาที่ได้เงินไม่เคยพอใช้ ผมเห็นพ่อแม่ทำงานหลังขดหลังแข็ง แต่เราก็ยังอยู่ที่เดิม ไม่ไปไหน ความสุขเดียวในชีวิตของผมตอนนั้น คือการได้รักกับพลอย พลอยเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยรู้จัก เธอสวย จิตใจดี และเธอมองเห็นคุณค่าในตัวผู้ชายบ้านๆ อย่างผม เราโตมาด้วยกัน ความรักของเรามันเรียบง่ายและจริงใจ โลกทั้งใบของผมคือรอยยิ้มของเธอ เรามักจะไปนั่งคุยกันที่ใต้ต้นมะขามท้ายหมู่บ้าน วาดฝันถึงอนาคตของเรา เย็นวันหนึ่ง หลังจากที่บ้านของพลอยเดือดร้อนเรื่องเงินอีกครั้ง ผมมองหน้าเธอ แล้วความรู้สึกอยากจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง มันก็พุ่งขึ้นมาจนจุกอก ผมทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว พลอย ไปทำงานที่ชลบุรีกับพี่นะ ผมพูดออกไป ด้วยความหวังทั้งหมดที่มี ไอ้ต้อม ลูกลุงมี มันบอกว่าที่นู่นมีงาน เงินดี ถ้าเราขยัน เราต้องมีชีวิตที่ดีกว่านี้ได้แน่ พี่ทนเห็นพลอยลำบากไม่ไหวแล้ว แววตาของพลอยในวันนั้น มันเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นในตัวผม เธอเชื่อว่าผมจะพาเธอไปมีชีวิตที่ดีกว่าได้ ไปสิพี่ พลอยจะไปกับพี่ทุกที่ คำตอบของเธอคือทั้งคำสัญญาและภาระที่ผมเต็มใจแบกรับ เราแต่งงานกันเล็กๆ ผมจำได้ว่าในคืนก่อนเดินทาง ผมกอดเธอไว้ใต้ต้นมะขามต้นเดิม แล้วให้สัญญา พี่สัญญา พี่จะดูแลพลอยให้ดีที่สุด เราจะมีบ้าน มีรถ มีทุกอย่าง แล้วเราจะกลับมาอยู่บ้านเราอย่างสบายนะ ผมพูดออกไปจากใจจริง ในตอนนั้น ผมเชื่อสุดหัวใจว่าผมจะทำมันได้ ผมไม่เคยรู้เลย ว่าคำสัญญานั้นจะกลายเป็นโซ่ตรวนที่ผูกมัดและทำร้ายเราทั้งคู่ในเวลาต่อมา
ชลบุรีมันคือโลกอีกใบ เสียงดัง วุ่นวาย และเต็มไปด้วยความแข่งขัน เราได้งานในโรงงาน งานมันหนักมาที่ผมคิดไว้เยอะ การยืนหน้าเครื่องจักรวันละ 8 ชั่วโมง ต่อโอทีอีก 4-5 ชั่วโมง มันสูบแรงเราไปจนแทบไม่เหลือ แต่ผมมีความสุข เพราะทุกครั้งที่กลับห้องเช่าแคบๆของเรา ผมจะเห็นพลอยรออยู่ เรากินข้าวด้วยกัน นวดแขนขาให้กัน ความเหนื่อยมันหายไปหมด แค่มีเธออยู่ข้างๆ เหนื่อยไหมพี่คม เธอจะถามผม ไม่เหนื่อยเลย สบายมาก ผมตอบ แม้ว่าร่างกายจะปวดไปทั้งตัว แต่ผมจะแสดงความอ่อนแอให้เธอเห็นไม่ได้ ผมคือผู้นำ คือความหวังของเธอ เราทำงานเหมือนคนบ้า เก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ เงินเดือนก้อนแรก เราส่งกลับบ้านให้แม่ ความภูมิใจครั้งแรกในชีวิต คือการได้เป็นคนให้บ้าง เกือบ2 ปีผ่านไป เราทำความฝันชิ้นแรกสำเร็จ พลอย เราไปออกรถกัน รอยยิ้มของเธอวันนั้น คือรางวัลที่ดีที่สุดสำหรับความเหนื่อยยากทั้งหมด เราได้รถกระบะอีซูซุสีบรอนซ์เงิน ชื่อเจ้าของเป็นชื่อร่วมของเราสองคน มันคือยืนยันว่าเรามาถูกทางแล้ว วันที่ขับรถคันใหม่ออกจากโชว์รูม ผมรู้สึกเหมือนเป็นเจ้าโลก ผมหันไปยิ้มให้พลอย เป็นไง ผัวเธอเก่งไหม เธอหัวเราะทั้งน้ำตา พี่คมเก่งที่สุด คืนนั้นเราขับรถไปทั่วเมือง ความรู้สึกอิสระ ความรู้สึกของการเป็นเจ้าของ มันหอมหวานเหลือเกิน แต่ผมลืมไปว่า ความหอมหวานนั้น มันมาพร้อมกับค่างวดที่เราต้องจ่ายไปอีกหลายปี
และความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็มาถึง พลอยท้อง ผมดีใจจนแทบบ้า ผมกำลังจะได้เป็นพ่อคน ความรับผิดชอบมันหนักขึ้นอีกหลายเท่า ผมทำงานหนักขึ้น หนักขึ้นไปอีก ผมอยากให้ลูกเกิดมาสบาย ไม่ต้องลำบากเหมือนผม เราได้ลูกสาว เราตั้งชื่อแก้วตาดวงใจว่า น้องฝ้าย แต่สวรรค์ก็อยู่กับเราได้ไม่นาน ความเป็นจริงมันโหดร้าย เราสองคนต้องทำงาน ไม่มีใครดูลูก ค่าจ้างคนเลี้ยงก็แพง คืนนั้นเราคุยกันทางน้ำตา ทางออกเดียวที่เรามองเห็นคือการส่งลูกกลับไปให้แม่ยายที่บ้านนอกเลี้ยง มันเป็นการตัดสินใจที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิต วันที่ผมขับรถพาลูกกลับบ้าน ผมต้องทำเป็นเข้มแข็ง ทั้งที่หัวใจผมแตกสลาย การต้องทิ้งลูกที่ยังเล็กเอาไว้ข้างหลัง มันทรมาน เพื่ออนาคตของลูกนะพลอย อดทนหน่อยนะ ผมปลอบเธอ แต่จริงๆ แล้ว ผมกำลังปลอบใจตัวเอง ชีวิตหลังจากนั้น มันเหมือนมีรูโหว่ เราทำงานหาเงิน ส่งไปให้ลูก ได้เห็นหน้าลูกผ่านวิดีโอคอล ได้ยินเสียงลูกเรียกพ่อผ่านโทรศัพท์ มันเป็นความสุขที่ไม่เคยเต็ม ผมบอกตัวเองว่าต้องสู้ต่อ เราต้องมีบ้าน เราต้องรีบสร้างทุกอย่างให้เสร็จ เพื่อจะได้ไปรับลูกกลับมาอยู่ด้วยกัน อีก2 ปี เรากู้เงินซื้อทาวน์เฮาส์หลังเล็กๆ ได้สำเร็จ เรามีรถ เรามีบ้าน แต่เราไม่มีลูกอยู่ด้วย ภาระค่าผ่อนรถ ค่าผ่อนบ้าน มันเหมือนภูเขาลูกใหญ่ที่กดทับผมอยู่ทุกวัน บทสนทนาระหว่างผมกับพลอย ค่อยๆ เปลี่ยนจากเรื่องความฝัน กลายเป็นเรื่องเงิน เรื่องหนี้สิน ความเครียดมันเริ่มกัดกินเราทั้งคู่อย่างช้าๆ
ชีวิตผมกลายเป็นวงจรซ้ำๆ ตื่น ทำงาน หาเงิน จ่ายหนี้ นอน ความกดดันมันมหาศาล ผมรู้สึกเหมือนกำลังแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า พลอยเองก็เครียด ผมรู้ แต่ทุกครั้งที่กลับบ้าน เรากลับไม่ได้เป็นที่พักใจให้กันและกัน เรามีแต่จะสาดความเหนื่อยล้าใส่กัน บรรยากาศในบ้านมันหนักอึ้ง แล้วมิ้นก็เข้ามาในชีวิตผม มิ้นเป็นพนักงานใหม่ในแผนก เธอยิ้มง่าย คุยสนุก และที่สำคัญ เธอมองผมด้วยสายตาชื่นชม อยู่กับมิ้น ผมลืมเรื่องหนี้สิน ลืมความกดดัน ผมรู้สึกเหมือนได้กลับไปเป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งอีกครั้ง ไม่ใช่หัวหน้าครอบครัวที่ต้องแบกทุกอย่าง มันเริ่มต้นจากแค่การคุยเล่น กินข้าวด้วยกันหลังเลิกงาน แล้วมันก็ถลำลึกเกินกว่าจะถอนตัว ผมรู้ว่ามันผิด ผมรู้สึกผิดกับพลอยและโลกทุกครั้ง แต่ผมหยุดไม่ได้ มันเหมือนยาเสพติด ที่พักใจชั่วคราว ที่ทำให้ผมมีแรงกลับไปสู้กับโลกแห่งความเป็นจริงได้ ผมเริ่มกลับบ้านดึก โกหกพลอยสารพัด จนคืนนั้นความลับก็แตก พลอยเจอข้อความในโทรศัพท์ เธอน้ำตานองหน้า ตะคอกใส่ผม ผมทำอะไรไม่ถูก ผมพยายามแก้ตัว แต่ทุกอย่างมันพังไปแล้ว พี่ขอโทษ พี่ผิดไปแล้ว ให้โอกาสพี่นะพลอย พี่จะเลิกยุ่งกับเขา ผมก้มลงกราบเธอ ผมไม่อยากเสียเธอไป พลอยใจอ่อน แต่ผมรู้ว่า แก้วที่มันร้าว มันไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิม หลังจากคืนนั้น บ้านของเราก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันกลายเป็นนรกที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวงและความเงียบ ผมพยายามทำตัวดี พยายามจะเลิกกับมิ้น แต่ผมทำไม่ได้ ผมติดอยู่ในวังวน ด้านหนึ่งคือความรับผิดชอบ คือครอบครัวที่ผมสร้างมา อีกด้านหนึ่งคือที่พักใจ คือความสบายใจจอมปลอมที่ผมโหยหา ผมเหนื่อย ผมท้อแท้ จนวันที่เราทะเลาะกันอีกครั้ง พี่พยายามแล้วพลอย แต่พี่ก็เลิกกับเขาไม่ได้ ผมยอมรับออกมาตรงๆ หมายความว่ายังไง พี่สัญญากับพลอยแล้วไง แล้วพลอยเคยเข้าใจพี่บ้างไหม ทุกวันนี้พี่ทำงานหนักแค่ไหน ค่ารถ ค่าบ้าน ค่าส่งไปให้ลูก พลอยเคยถามไหมว่าพี่เหนื่อยแค่ไหน กลับมาบ้านเจอหน้าพลอยก็มีแต่เรื่องเครียดๆ อยู่กับมิ้น พี่รู้สึกผ่อนคลาย เขาทำให้พี่ลืมความทุกข์ได้ ผมรู้ว่ามันเป็นคำพูดที่เห็นแก่ตัว แต่ในวินาทีนั้น ผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆ ถ้าอยู่กับพลอยแล้วมันทุกข์มากนัก ก็หย่ากันเถอะคำพูดของพลอย มันทำให้ทุกอย่างหยุดนิ่ง บางทีนี่อาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเราทุกคน ก็ได้ ถ้าพลอยต้องการแบบนั้น ผมตอบตกลงอย่างง่ายดาย การหย่าร้าง การขายบ้าน ขายรถ ทุกอย่างที่เคยเป็นความฝันถูกทุบทิ้ง กลายเป็นแค่เงินไม่กี่ก้อนที่เอามาแบ่งกัน ผมขนของออกจากบ้าน ทิ้งพลอยไว้กับซากปรักหักพังที่ผมเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเอง
ผมย้ายไปอยู่กับมิ้น เริ่มต้นชีวิตใหม่ ช่วงแรกมันเหมือนการปลดปล่อย ไม่ต้องแบกรับภาระหนักอึ้ง ไม่มีความกดดัน แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความว่างเปล่ามันก็เริ่มคืบคลานเข้ามา ผมยังส่งเงินให้ลูก แต่นั่นคือทั้งหมดที่ผมทำได้ ผมกลายเป็นแค่พ่อผู้ให้กำเนิดในชีวิตของลูก บางครั้งผมแอบขับรถผ่านหมู่บ้านที่เราเคยอยู่ เห็นบ้านหลังเดิมที่ตอนนี้มีคนอื่นเป็นเจ้าของ ผมนึกถึงวันที่เราช่วยกันทาสี ช่วยกันจัดของ ผมได้ยินข่าวของพลอยบ้าง ว่าเธอกลับไปอยู่บ้านนอก กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม ชีวิตที่ผมเคยพยายามหนีออกมาแทบตาย ทุกวันนี้ผมมีชีวิตที่สบายขึ้น ไม่ต้องดิ้นรนเหมือนเก่า แต่ลึกๆแล้ว ผมไม่มีความสุขเลย
ผมมักจะฝันถึงวันเก่าๆ ฝันถึงรอยยิ้มของพลอย ฝันถึงเสียงหัวเราะของน้องฝ้าย ผมมองท้องฟ้า แล้วนึกถึงคำสัญญาใต้ต้นมะขาม พี่จะดูแลพลอยให้ดีที่สุด เราจะมีบ้าน มีรถ มีทุกอย่าง ผมทำได้ ผมมีทุกอย่าง แต่ผมกลับไม่มีสิ่งที่สำคัญที่สุด ผมไม่มีพวกเขา เรื่องราวของผมกับพลอย มันกลายเป็นเส้นขนาน ที่ครั้งหนึ่งเคยเกือบจะรวมเป็นเส้นเดียวกัน แต่ผมกลับเป็นคนผลักมันออกจากกันเอง ตอนนี้เราต่างเดินอยู่บนเส้นทางของตัวเอง ที่ไม่มีวันจะกลับมาบรรจบกันได้อีก ผมได้ทุกอย่างที่เคยฝันไว้ แต่ต้องแลกมาด้วยการสูญเสียทุกอย่างที่ผมรัก และนี่คือราคาที่ผมต้องจ่าย ไปตลอดชีวิต
ฉันชื่อพลอยค่ะ ทุกวันนี้ชีวิตของฉันกลับมาดำเนินไปอย่างเรียบง่าย เหมือนกับก่อนที่ฉันจะรู้จักความฝัน และความฝันที่แตกสลาย ฉันตื่นแต่เช้า ช่วยแม่ทำงานบ้าน ทำกับข้าว แล้วก็ออกไปรับจ้างเล็กๆน้อยๆในหมู่บ้าน พอให้มีเงินติดตัวบ้าง ชีวิตมันไม่ได้สุขสบาย แต่มันก็สงบ สงบจนบางครั้ง ฉันรู้สึกว่าหัวใจของฉันมันว่างเปล่า น้องฝ้าย ลูกสาวของฉัน คือโลกทั้งใบของฉันในตอนนี้ แกโตขึ้นมาก เริ่มเข้าโรงเรียนแล้ว ทุกครั้งที่ฉันมองหน้าลูก ฉันจะเห็นเงาของผู้ชายคนนั้น คนที่เคยเป็นทุกอย่างของฉัน และเป็นคนที่พรากทุกอย่างไปจากฉันเช่นกัน ความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับลูก มันเหมือนมีกระจกบางๆกั้นอยู่ แกเรียกฉันว่าแม่พลอย แต่คนที่แกวิ่งเข้าไปกอดทุกครั้งที่เสียใจ คือคุณยาย ฉันรู้ว่าฉันไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไร ฉันเป็นคนทิ้งแกไปเอง ในวันที่แกต้องการแม่มากที่สุด แม้ว่าเหตุผลของฉันในวันนั้น คือการทำเพื่ออนาคตของแกก็ตาม แต่เด็กตัวเล็กๆ จะเข้าใจเรื่องของผู้ใหญ่ได้อย่างไร บางครั้ง ข่าวคราวของพี่คมก็ลอยตามลมมากับญาติคนที่เพิ่งกลับมาจากชลบุรี พวกเขาบอกว่า พี่คมกับผู้หญิงคนนั้น ชีวิตของเขาดูดี เขายังทำงานอยู่ที่เดิม ได้เลื่อนตำแหน่ง และได้ยินว่าผู้หญิงคนนั้นกำลังจะคลอดลูก ครั้งแรกที่ได้ยิน หัวใจของฉันมันชาวาบ มันไม่ใช่ความอิจฉา แต่มันคือความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูก เหมือนกับว่า เรื่องราวของเรา ความลำบากที่เราเคยเผชิญมาด้วยกัน มันถูกลบเลือนไปจนหมดสิ้นสำหรับเขา เขากำลังจะเริ่มต้นครอบครัวใหม่ที่สมบูรณ์ ครอบครัวที่มีทั้งพ่อ แม่ และลูก อยู่พร้อมหน้ากัน ครอบครัวที่ฉันเคยฝันว่าเราจะมีด้วยกัน ฉันไม่เคยโกรธเกลียดเขา ความรู้สึกเหล่านั้นมันจางหายไปกับกาลเวลาแล้ว เหลือเพียงความเข้าใจ และความเสียดาย ฉันเข้าใจในความกดดันที่เขาต้องแบกรับ และฉันก็เสียดายที่เราสองคนอ่อนแอเกินไป เราปล่อยให้ความลำบากและระยะทางเข้ามาทำลายความรักของเรา ถ้าวันนั้นเราอดทนมากกว่านี้ ถ้าวันนั้นเราคุยกันมากกว่านี้ ถ้าวันนั้น ฉันเลือกที่จะไม่ส่งลูกกลับมา ชีวิตของเราจะเป็นแบบไหนกันนะ แต่คำว่าถ้ามันไม่มีอยู่จริง ทุกวันนี้ฉันได้แต่กอดลูกสาวของฉันไว้แนบกาย พยายามชดเชยเวลาที่หายไป แม้จะรู้ดีว่ามันไม่มีทางกลับมาเหมือนเดิม ฉันมองไปที่ต้นมะขามใหญ่ท้ายหมู่บ้าน ที่ที่คำสัญญาทุกอย่างเริ่มต้น ตอนนี้มันไม่มีเราสองคนนั่งอยู่ที่นั่นอีกแล้ว เหลือเพียงฉันที่ยังคงนั่งอยู่กับเงาของอดีต และบางทีการยอมรับความจริง และอยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุด อาจจะเป็นบทสรุปที่ดีที่สุดสำหรับผู้หญิงที่เคยเดินทางไปไกลสุดความฝัน อย่างฉันแล้วก็ได้ ฉันชื่อพลอย และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของฉัน